สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวกิยูนะครับ สิบสาม ดาวมีแฟชั่น แล้วก็ใส่อาวุธประจำตัวของตัวเองนะ อีกทั้งยังอัพเลือดในส่วนของมุซันนะให้เป็น สาม ขั้นด้วยกันนะครับสำหรับตอนนี้นะเดี๋ยวจะมา test กับผู้เล่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของบอสนะครับว่า damage แล้วก็ความสามารถของกิยูเนี่ยนะฮะจะสามารถใช้ได้จริงไหมนะครับ ก็ตอนนี้เราจัดเต็มเนาะเดี๋ยวมาเจอในส่วนของ full team นะนะครับ ตรงนี้นะเราใส่แค่ในส่วนของกิยูนะครับ แล้วก็ทามโยะยูชิโร่นะครับ นี่นะฮะ กิยูฟาดไปนะหนึ่งทีนะ นี่ครับ สองพันล้านนะ จุกๆเลยเนาะนะฮะ อ่าตอนนี้กิยูนะเลือดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับทำให้กิยูหลบหลีกในส่วนของ damage ได้สอง turn นะรวม turn นี้นะครับนี่นะ อ่านะครับ
虫の呼吸、蝶の舞。戯れ。
อืม หลบนะ กิยูเรามีหลบด้วยนะครับหลบนะ นี่ damage เป็นศูนย์ใช่ไหมครับ เพราะเป็นอมตะไง นะครับ ฟาดไปอีกทีครับ ศูนย์ใช่ไหม เขาก็หลบเหมือนกันนะ
虫の呼吸、蝶の舞。戯れ。
อืมนะครับ ตอนนี้เหลือสองต่อสี่นะครับ อืมเหลือสองนะฮะตอนนี้ สองต่อสองนะครับตัว damage เขาไม่มีแล้วเนาะ พอตัว damage ไม่มีก็หวานเจี๊ยบเราเนาะ นะฮะ อย่างเงี้ยครับ โอ้มีหลบมีหลบนะฮะ ตีธรรมดานะ เก้าร้อยล้านนะครับ อ่าต่อมานะครับ มาเจอคุณเคียวกะนะ คุณเคียวกะกันนะ อันนี้นะ อาคาสะนะ อาคาสะใหม่นี่รุนแรงนะ เดี๋ยวมาดูมาเจอกิยูหน่อยนะ โอ้โหฟาดทีนะ <laughs> นี่ครับตีสี่ตัวเนาะ หายไปหมดเลยนะครับ
お前も鬼にならないか。見ればわかる。
อืมครับยังยืนได้อยู่นะ
お前の強さ。術
หมูซันครับ โอ้โห โอ้โหตายไปแล้วเนาะแรงจริงๆนะครับ โอ้โหทามโยะยูชิโร่เราตายแล้วนะ อือหือ ไม่น่ารอดนะผมว่าเนี่ย
お前も鬼にならないか。見ればわかる。お前の強さ。
ไม่รอดจริงๆเนาะ นะฮะขออีกทีขออีกทีนะ อืมชุบหมดเลยนะ
お前も鬼にならないか。見ればわかる。お前の強さ。術
คือผมว่านะ ถ้าจะให้กิยูเรายืนนานๆนะนะครับ ก็ต้องไป เอ่อเพิ่มเลือดนะ เพิ่มเลือดมุซันนะ ให้กับในส่วนทามโยยูชิโร่นะ ให้เลือดเยอะๆนะ แล้วถึกๆนะครับ ก็อาจจะทำให้กิยูของเรานั้นเนี่ยนะฮะเอ่อเขาเรียกอะไร สามารถที่ยืนอยู่ได้นะ เพราะว่ายังไม่ได้รับการชุบนะ ในส่วนของทามโยยูชิโร่ก็ตายเรียบร้อยแล้วเนาะ นะครับ ฟาดไปแล้วฟู่นะโอ้โห ไม่รอดนะ ไม่รอดนะ ไม่รอดนะครับ แต่ damage รุนแรงจริงๆเนาะ damage ที่ทำได้คือแบบ เป็นหกพันหกหมื่นปะเนี่ยนะฮะเอ่อหกพันล้านหกพันล้านนะหกพันล้านนะนะครับ อ่ะมาเจอคนสุดท้ายดีกว่านะสำหรับคุณโอเคริมสารนะว่าแค่กี่ยูนะครับ แล้วก็ในส่วนของทามโยยูชิโร่เนี่ยสู้ได้ไหมนะครับ ตอนนี้โดนควบคุมไปนะ นะฮะ
何だと思っているんだ。
นี่นะฮิวเอออะไรนะชุบชีวิตกลับมาได้นะสำหรับทามาโยะนะฮะทามาโยะยูชิโร่นะครับ
お前も鬼にならないか。見ればわかる。お前の強さ。
ผมว่าก็ไม่รอดหรอกนะ เนี่ยไม่รอดนะ แต่ damage รุนแรงจริงๆเนาะนะครับที่เราเห็นเนาะเอาชนะเฉยนะนะ damage แรงจริงๆเห็นไหมครับโอ้โหนะ ชนะมาได้นะ หนึ่งหมื่นสองพันล้านนะครับโอ้โหนะ ก็ถือว่า ก็ชนะชนะห้าสิบห้าสิบมั้งไม่แน่ใจเดี๋ยวขอลองตีกับคุณเฮโอกะเลยทีนะ อ่าสู้ได้อยู่เนาะ ก็มีโอกาสชนะอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมมาตี ในส่วนของคุณมุซันแล้วกันนะนะฮะ ถ้าไม่มีชุบชีวิตนะอย่างเช่นทามาโยะยูชิโร่นี่นะฮะผมบอกได้เลยนะโดนฟาดเรียบร้อยหมดเลยนะ
お前も鬼にならないか。見ればわかる。お前の強さ。
นี่ครับเรียบร้อยนะหกพัน หกพันห้าร้อยล้านนะ
誰も
นี่ครับเรียบร้อยนะ นี่ครับก็คือได้แปดพันเนาะ แปดพันเจ็ดร้อยล้านนะครับโอ้ตีคนก็โอเคมากๆเนาะนะครับในส่วนตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาตีบอสนิดหน่อยดีกว่านะครับบอสเอ่อเขาเรียกนะ บอสเสาหลักเนาะนะครับในส่วนของตรงนี้นะนี่บอสนะมูจิโร่นะเดี๋ยวผมเอากิยูมาใส่นะเดี๋ยวมาดู damage ของกิยูที่ทำได้กันนะครับว่าตีบอสเป็นเท่าไหร่เนาะตรงนี้นะ นี่ฮะ โอ้โหนะ ตีทีเดียวนี่คือแปดหมื่นล้านนะครับ แปดหมื่นล้านขออีกทีนะจะถึงแสนไหมเนี่ยนะฮะถ้าทำดีๆนะครับ อันนี้นะครับโจมตีอยู่ critical ด้วยนะ ถ้าไม่ critical นะผมคิดว่าน่าจะแรงกว่านี้นะถ้าหากว่าโดน debuff critical นะเหมือนบอสมัน buff นะมัน buff critical เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าหากว่าเกิด critical นี่นะโดนแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะเดี๋ยวมาดูวันพรุ่งนี้แล้วกันนะว่าสำหรับกิยูเนาะจะตีส่วนของบอสเสาหลักนะในส่วนของนักล่าเนี่ยเท่าไหร่นะโอ้โหเวอร์วังอลังการงานสร้างมากเลยเนาะ แสนล้านนะ ตีอยู่ตัวเดียวนะ ตีอยู่ตัวเดียวแสนล้านนะครับโอ้โหนะแบบโอ้โห damage จุกๆมากเลยเนาะนะครับ สะใจนะ อ่ะสุดท้ายเรามาตีบอสนี่ดีกว่านะที่จะทำในส่วนของกิยูมาเพราะว่าเราต้องการที่จะตีบอสเลือดเนาะอันนี้บอสเลือดนะครับตรงนี้นะบอสเลือดนะก็ เลือดของเขาเนี่ยนะคือมีเท่าไหร่ครับมีอยู่เก้า ร้อยล้านนะเก้าร้อยล้านนะ จะไหวไหมเนี่ยกิยูนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ากิยูของเรานั้นเนี่ยจะทำ damage ได้เท่าไหร่เนาะนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ buff พวกนี้ไปนะนี่ก็อ่านะฮะ แล้วก็จะใส่ในส่วนของเอ่อพวก buff นะอย่างเช่นในส่วนของเอ่อ อะไรนะ คานาคานาเอะนะคานาเอะตัวนี้นะครับเขาก็จะเอ่อเหมือนกับทำให้ศัตรูโดนตีแรงขึ้นนะฮะแล้วก็ในส่วนของเทนงูนะเทนงูก็จะเพิ่ม buff ในส่วนของ damage true damage เนาะนะฮะในใน damage เอ่อความความ damage ศักดิ์สิทธิ์เนาะหรือ true damage นะตีทะลุทะลวงไม่สนป้องกันไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในส่วนของ เอ่อเนสโกนะนะฮะเนสโกนี้ก็จะเพิ่ม Attack นะไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในส่วน เอ็นมูนะ เอ็นมูตัวนี้ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยมีความอ่อนแอลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมาดูนะครับสำหรับ damage นะผมจะใช้นกในการตีบอสนะว่าบอสจะตายเลยไหมนะครับคุ้มนะฮะคุ้มค่ากับการทำในส่วนของกิวยูหรือเปล่านะเพราะว่า กิยูกิกิยูตัวนี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่ายิ่งเลือดเยอะนะครับยิ่งโดนตีแรงนะครับแล้วยิ่งมีอย่างนี้นะผมบอกได้เลยนะครับว่า damage ที่กิยูทำได้นะผมว่าน่าจะเยอะทีเดียวหรือว่าตายเลยก็ได้นะเดี๋ยวมาดูกันว่าความคิดของผมนั้นถูกต้องหรือเปล่านะเพิ่งทำมาสดๆร้อนๆนะกำลังแบบห้าวมากเลยนะสำหรับกิยูนะเอามาดูกันหน่อยนะว่าทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับจะสมกับที่รอคอยหรือเปล่าโอ้ไม่ <laughs> ได้แค่นี้เองเหรอครับ อื เดี๋ยวนะ คือ คือบอสมันจำได้แค่เท่าไหร่ครับ มันจำแปดดาวเนาะ ต้องรอครั้งหน้านะผมก็ตกใจนะว่าเอ้ย ทำไมกี่ยูเรา ทำมาสิบสามดาวแล้วมันตีเบาๆนะ <laughs> ที่ไหนได้นะต้องรอฮะต้องรออาทิตย์หน้านะครับที่จะทำ damage ได้นะแบบจริงจังนะเดี๋ยวมาแก้ตัวเนาะสำหรับอาทิตย์หน้ากันนะครับสำหรับกี่ยูนะก็ โอ้โหผมรู้สึกว่าเอ้ยมันตีเบาผิดปกตินะกำลังคุยมาซะนานว่ากี่ยูมันน่าจะตีแรงนะดันว่ากี่ยูตอนนี้นะแค่แปดดาวเท่านั้นนะ เดี๋ยวมา test กันเนาะสำหรับบอสครั้งหน้าเลยกันเนาะสัปดาห์หน้าติดไปก่อนเลยกันนะสำหรับ damage ของกิยูนะฮะโอเคนะวันนี้ผมก็รีวิวนะในส่วนของกิยูไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นตัวละครที่ตีแรงมากๆเลยนะถ้ายืนคู่ support ไปกับในส่วนของมูซันใหม่นะนะครับซึ่งมูซันใหม่เนี่ยจะทำให้มีการลิงก์นะครับทำให้ กิยูนะฮะ <coughs> กิยูนะครับตีได้ทั้งตัวนะครับตรงนี้นะโอเคนะครับ โอเคนะก็สำหรับการรีวิวกิยูแบบเต็มที่อัพเต็มที่ไม่ว่าจะเป็น สิบสาม ดาวนะครับแล้วก็ในส่วนแฟชั่นนะครับแล้วก็เลือดมูซันแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะเราทำครบหมดเลยเนาะนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวกิยูนะก็ผมบอกได้เลยเนาะกิยูตัวนี้นะ damage รุนแรงนะเดี๋ยวมาแก้ตัวนะเดี๋ยวมาแก้ตัวกันใหม่นะสำหรับการตีบอสเลือดนะครับโอเคนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ